ถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกม Night Crows ทางเรามีร้าน ACK Game Topup Center เป็นร้านเติมเกมราคาถูก จดทะเบียนบริษัท สะดวก ปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอน ทางร้านนะครับจัดโปรโมชั่นให้โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็นแพ็คเพชร สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดไปเกือบ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ อย่างแพ็คพาร์ทเนี่ยราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่เหลือนะครับราคาตามป้ายเลย แพ็คที่เด้งเนี่ยก็จะลดราคาเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ สอง ช่องทางที่เพจ ไลน์ ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนี้นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมกลับกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Night Crows นั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาตีบวกประดับอีกานะครับหนึ่งร้อยสิบกล่องจากแพ็คอีเวนต์นะที่ใช้เพชร สองพัน นะครับ และต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมได้ทำการตีบวกประดับข้างซ้ายนะครับ คือตีติดบวกหกไปนะ ซึ่งคลิปนี้ผมเผลอลบไปนะครับ ต้องขออภัยด้วย ฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นแค่การตีบวกประดับข้างขวาเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะครับว่าผมจะบวกติดเท่าไหร่นะครับสำหรับประดับข้างขวานะ ซึ่งผมจะบวกทีละสิบชิ้นนะครับ อ่า อันนี้เซตแรก ผมจะบวกสี่ก่อนนะครับ อ่า เพราะว่าเดิมบวกสามนะ ผมจะขึ้นสี่ก่อนหนึ่งชิ้นนะครับ อ่ะ ดูซิว่าได้กี่ชิ้น ได้ชิ้นเดียวนะครับ ล็อตแรก อ่า หนึ่งในสิบนะ อันนี้แค่บวกสี่นะครับ แล้วก็ผมจะต้องใส่บวกสี่ก่อนนะ อ่า เพราะของเดิมบวกสามใช่ป่ะ อ่า เราก็ใส่บวกสี่ เอาค่าพลังเพิ่มก่อนนะครับ สำหรับไอ้แพ็คกล่องอีกา อีเวนต์ สองพัน นะครับ คือเราจะได้ทั้งหมด ห้าสิบห้ากล่องนะครับ หรือว่า ห้าสิบห้า ชิ้นเลยนะ แล้วก็ได้ใบตีบวกของมันด้วยนะครับ เป็นร้อยๆเลยนะ อ่ะ เซตนี้ผมจะทีละสิบเหมือนเดิมนะครับ อ่า อ่ะ ทีละสิบ ทีละสิบ <laughs> ค่อยๆลุ้นนะครับ อ่า แล้วผมใส่บวกสามไปด้วยชิ้นหนึ่งนะครับ รอบนี้จะขึ้นบวกสี่นะครับ อ่า คืออยากให้มีบวกสี่เพิ่มก่อนนะครับ เราค่อยขึ้นบวกห้า อ่า ได้ชิ้นเดียวนะครับ อ่ะ เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเปิดเพิ่ม อ่า ทีละสิบนะ ผมเริ่มทีละสิบ ต้องบอกว่าเรทค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะ เออ ถ้าเกิดใครเติมแพ็คใหญ่ๆเนี่ย ต้องสุลต่านนะครับ อันนี้ผมจะซัดบวกสี่ก่อนใช่ไหม อ่ะ บวกสี่ก่อนนะครับ สิบชิ้น คือเอาบวกสี่เพิ่มก่อน อ่า รอบนี้ติดเยอะครับ ได้สามชิ้นนะ เท่ากับว่ามีบวกสี่ สี่ชิ้นนะครับ ซึ่งครั้งต่อไปเนี่ยผมจะบวกห้า อ่า ผมว่า step เนี้ยน่าจะเป็นการ safe ที่สุดนะ ค่อยๆตีบวกทีละขั้นและให้มีหลายชิ้นก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะขึ้นบวกห้านะ แต่ว่าผมจะใส่อันที่เป็นบวกสี่ไปด้วยครับ ผมว่าการตีอยู่เนี่ยมันค่อนข้างเซฟนะครับ ถ้าเกิดเรากดรวดเดียวอ่ะ ผมว่าโอกาสแหกมันค่อนข้างสูงนะ อันนี้ไม่รู้นะ แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมัน อ่ะ ตอนนี้ผมขึ้นบวกห้าครับ จะได้กี่ชิ้นมาดูกันนะ ป๊าบ อ่า ได้สามชิ้นนะครับ ถือว่าเยอะอยู่ โอกาสที่เราจะบวกหกเนี่ยก็สูงขึ้นนะครับ ผมยังเหลืออีกสิบห้ากล่องนะ อ่ะ เทคนิคนี้เพื่อนๆลองเอาไปใช้ได้นะครับ อ่า เผื่อจะมีโอกาสดีๆเหมือนผมนะ นี่ผมก็ใส่บวกห้าไปเลยครับ อ่า พอเราได้บวกห้าแล้วใช่ไหม หนึ่งชิ้น อ่า แล้วก็ถอดบวกสี่ออกมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เซตสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าจะเปิด สิบห้ากล่องเลยนะ อ่า แม็กไปเลยนะครับ ทีเดียว ตอนนี้ก็คือประดับข้างขวาเราบวกห้าใช่ไหม อ่า เดี๋ยวผมจะขึ้นบวกหกเลยนะครับ เพราะว่าเรามีบวกห้าสองชิ้น บวกสี่ชิ้นหนึ่ง ที่เหลือยังไม่ได้บวกนะครับ ก็คือใส่แม่งหมดเลยแล้วกัน อ่ะ รอบนี้ขึ้นบวกหกนะ ลองดู ผมว่ามันต้องมีสักชิ้นน่ะ อ่ะ ต้องติดสักชิ้นน่ะ เห็นไหม สังเกตชิ้นที่ไม่ได้บวกครับ มันแหกไวมากเลยเห็นไหม ปึ๊บ อ่า เหลือชิ้นเดียวครับ ได้บวกหกมานะ แต่ว่าเราต้องใส่บวกหกก่อนนะครับ อ่า ใส่บวกหกไปก่อน แล้วก็ล็อกไว้ให้เรียบร้อยนะครับ กันพลาดกันลืมนะ เสร็จแล้วเนี่ย เรามีไอ้เจ้าบวกห้าอยู่หนึ่งชิ้นใช่ไหม เออ เดี๋ยวเอาบวกห้ามาตีต่อนะครับ ก็เดี๋ยวดูซิว่าจะเลยหกได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเหลือชิ้นเดียวแล้วนะ เออ ผมว่าโอกาสค่อนข้างเสี่ยงสูงนะ ชิ้นเดียว อ่ะ ใส่ไป ยังไงก็ต้องขึ้นบวกหกขึ้นไปนะครับ ยังไม่ต้องพูดถึงบวกเจ็ดนะ ชิ้นนี้ต้องบวกหกให้ได้ก่อนนะครับ อ่ะ ผมจะตีแบบลุ้นๆแสงนิดนึง อ่า ลุ้นแสงนิดนึง อ่า จะเป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับ แสงสีแดง ชิ้นเดียวยากครับ บอกเลยว่ายาก อ่า ตอนนี้ผมได้บวกหกทั้งสองข้างนะครับ ซ้ายและขวา เสียดายที่คลิปตีบวกข้างซ้ายเนี่ย เผลอลบคลิปไป กู้คืนไฟล์ไม่ได้นะครับ เพื่อนๆเลยไม่ได้ลุ้นไปอีกข้างหนึ่งนะ แต่ลุ้นข้างขวาไปแล้วกัน อ่า อันนี้จะได้จากอีเวนต์นะครับ อ่า มีอีเวนต์ขึ้นมา เราจะได้อีกห้ากล่องนะครับ อ่า ก็คือต่อชีวิตได้อีกนิดนึง อ่า เดี๋ยวมาดูห้ากล่องสุดท้ายครับ ผมจะตีบวกทีเดียวเลย ให้ขึ้นเจ็ดให้ดูนะ ซึ่งยากครับ จำนวนมันน้อยเกิน นอกจากฟุกนะ อ่า นี้อัดเจ็ดเลยครับ เดี๋ยวดูมันจะหายตอนไหนนะ ผมว่าสามสี่ก็หายละ สอง เห็นไหม สามสี่ เห็นไหม สามสี่ก็หายแล้วครับ คือมันน้อยเกินไปนะครับ อ่ะ ในคลิปนี้เนี่ยก็สั้นๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และเพื่อนๆนะครับ ได้บทเท่าไหร่กันบ้างนะครับ มาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ